ครับก็สำหรับเกมนี้เราก็ผ่านไปได้นะครับ แต่ว่าไม่น่าเล่น5-3-1นะครับ ไม่น่าเล่น 3-1 แต่ว่า ก็ได้เห็นนะครับ ได้เห็นในสิ่งที่ทีมเราเล่นนะครับ แล้วก็เราได้ ตัวอินโดเข้ามานะครับ ก็ลองให้เขาลงดูนะครับ ลงดูว่าเขาจะสามารถเล่นกับทีมได้ไหมนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ซ้อมนะครับ ยังไม่ได้ซ้อม แต่เขาก็พอไปได้นะครับพอไปได้ เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งช่วงที่เราซ้อมก่อน Final Four 4-5 วันนะครับ ก็คิดว่าเขาน่าจะปรับตัวได้นะครับ แต่ที่สำคัญคือเราต้องปรับตัวคนไทยก่อนนะครับ โดยเฉพาะ นักกีฬาบางคนนะครับ ที่ว่าต้องปรับตัวตรงนี้นะครับ ก็ เราเข้าที่ 3 แน่นอนแล้วนะครับ ก็ Final Four เราเจอที่2นะก็ รอผลระหว่าง Diamond Food กับโคราชนะครับโคราชสีมา ตรงนี้ก็ ต้องดูผลพรุ่งนี้อีกทีว่าเราจะเจอใครในแมตช์แรกวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ 2 เมษายนนะครับ ก็ฝากแฟนคลับนะครับ สุพีมชลบุรีอีเทคนะครับ ตามเชียร์พวกเรานะเราพยายามจะ เอาแชมป์มาให้ได้อีกปีหนึ่งนะครับ ก็คิดว่าทุกคนต้องช่วยกันนะครับ ทั้งนักกีฬาและก็สตาฟโค้ชและก็ที่สำคัญคือแฟนคลับพวกคุณครับผม ขอบคุณครับ
ให้โค้ชพูดถึงเกมในวันนี้หน่อย
ครับสำหรับเกมในวันนี้นะครับก็ เราก็เป็นรองของสุพรีมอยู่แล้วนะครับ ในตัวผู้เล่นนะครับประกอบกับวันนี้เราด้วยองค์ประกอบของทีมด้วย ผู้เล่นนะครับ วันนี้มีนักกีฬาของเราไป สอบโอเน็ตนะครับ เด็กม.6 ของเราติดสอบโอเน็ตแล้วก็มีผู้เล่นบอลเร็วได้รับบาดเจ็บนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะลงไปทำหน้าที่ได้ ก็เหลือบอลเร็วตำแหน่งหนึ่งนะครับ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนเกม นะครับให้นักกีฬาเล่นตามศักยภาพที่มีตามตัวผู้เล่นที่มีนะครับทำให้เกมวันนี้ก็ อาจจะ สะดุดแล้วก็ขัดไปบ้างนะครับ เพราะว่าเด็กไม่ได้ซ้อมในตำแหน่งนี้มานะครับ เพราะเอาตำแหน่ง ตัวเซตมาเล่น บอลบล็อกบอลกลางบอลเร็วนะครับทำให้เกมอาจจะไม่ไหลลื่น แต่ก็ยังโชคดีที่เด็ก ของเราเล่นในเซตที่2นะครับได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ สามารถเก็บได้มา1เซตก็ถือว่าเป็นเซตที่น่าประทับใจนะครับ ก็ ต้องกลับไปแก้ไขใหม่นะครับ แล้วก็วางแผนการเล่นใหม่นะด้วยตัวผู้เล่นที่จำกัดนะเพราะผู้เล่นเราก็บาดเจ็บอยู่ แล้วก็มีผู้เล่นตัวหลักอย่างน้องดาวกติกาแก้พินก็ น่าจะปิดฤดูกาลในฤดูกาลนี้ โดยที่ไม่ได้ลงสนามนะเพราะว่าน่าจะเจ็บ ค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะไม่ลงในสนามใน Final Four ครับ
ก็อันดับแรกก็วันนี้ก็ขอบคุณเด็กๆนะครับที่เอาชัยชนะมาได้นะครับ จากการที่เราไป เก็บตัวฝึกซ้อมมานะครับก็กะว่าเราจะเล่นให้เต็มที่แต่วันนี้ก็ ชื่นชมโปรเฟกนะครับที่เกมรับเขาเหนียวแน่นแน่นมากนะครับทำให้เกมเรารูปแบบเราหรือว่าการรุกของเราเนี่ย ไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร เลยก็กลับมา เกมรุกแล้วก็เกมรับของเราได้ดีขึ้นแล้วก็เลยทำให้ชนะไปในวันนี้ต้องขอบคุณเด็กๆด้วยครับ ครับผม ก็วันนี้ก็จบอันดับ 5 นะครับ ใน ฤดูกาลนี้สำหรับ ฤดูกาลหน้าก็ มาว่ากันอีกทีนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ติดตามตอนต่อไปครับครับ ครับผมครับ
สำหรับเกมวันนี้ก็ยอมรับว่าเด็กๆทำเต็มที่ แต่ก็พูดถึงเราพลาดเองค่อนข้างเยอะ แต่ถือว่าวันนี้ก็เล่นได้สนุกแล้วก็ถือว่าใจเขาได้ค่ะ ทำออกมาได้เท่านี้ก็ถือว่าภูมิใจแล้วก็ ถึงกับเขาเรียกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ก็อันดับ 6 ก็คือผ่านแต่อีกนิดเดียวเราแตะไม่ได้ก็คือ ถือว่าเป็นบทเรียนค่ะ
ก็ จริงๆเรามี9คะแนนแล้วนะเราเข้าไปแล้วแล้วก็ ดูจากรูปการเนี่ยเราน่าจะ ชนะก็ที่2แล้วก็ถึงจะแพ้ก็ยังอยู่ที่2อยู่แต่ใน ด้วยสปิริตของการแข่งขันกีฬาอาชีพเราต้องเล่นให้เต็มที่แล้วก็ เกาะกูดก็เป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งนะครับก็เสียดายนะครับไม่ได้เข้า4ทีมก็หวังว่าปีหน้าจะกลับมาใหม่นะครับเพื่อที่จะมาต่อสู้กันก็วันนี้เราเล่นเพื่อที่จะ ดูนักกีฬาหลายๆคนเพื่อที่จะเข้าไปเล่นในรอบ Final Four นะครับเพราะว่าเราจะเจอ ทีมหนักๆ4ทีมเนี่ยที่ต้องเจอกัน2ครั้งเนี่ยครับเราต้องเก็บรายละเอียดโดยเฉพาะผู้เล่นแต่ละตำแหน่งเนี่ยว่าจะใครจะใช้ในจุดไหนนะครับแล้วก็วันนี้ก็ได้เห็นภาพ โดยรวมของนักกีฬาแล้วนะเพราะนั้นก็ ฝากติดตามเชียร์นะครับทีมนครราชสีมาปีนี้ครับทั้งชายทั้งหญิงนะครับเราจะทำหน้าที่นักกีฬาให้ดีที่สุดนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นเกมที่ดีทุกเกมนะครับก็ฝากแฟนคลับตามเชียร์นะครับ Final Four นะครับอาทิตย์หน้าแล้วก็อาทิตย์ต่อไปครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะ เรา เตรียมใจไว้แล้วล่ะค่ะว่าเราเกมเราเป็นรองนะคะเพียงแต่เราอยากเล่นให้สูสีแล้วก็สนุกแค่นั้นเอง วันนี้รูปแบบเกม คู่ต่อสู้เขาดีค่ะ ดีมากด้วย แล้วก็เราเล่นได้ขนาดนี้เราก็พอใจแล้วค่ะสำหรับ เลกนี้แล้วก็เดี๋ยว เป็นการบ้านใหญ่ๆ โจทย์ใหญ่ๆสำหรับการทำสำหรับซีซั่นหน้านะคะ ขอบคุณแฟนคลับนะคะ ทีมมอยเชียร์กับกุดคามาน่าที่ติดตามให้กำลังใจเรามาตลอดทั้ง2เลกนะคะ ถึงแม้ว่าปีนี้เราจะไปไม่ถึงที่เราคาดหวังไว้ แต่ว่าเราทำเต็มที่แล้วก็เราทำดีที่สุดแล้วค่ะ ยังไงฝากเชียร์เราต่อปีหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ